สวัสดีครับผมเพชรพารวยนะครับเนาะ มาตามเลขน้ำอาจารย์เนาะครับเนาะ เลขขันน้ำมนต์ งวดที่แล้ว เป็นกระทำวิธีเป็นเฮ็ดก็ได้456เนาะครับเนาะเลขกับเขา56ตรงๆเนาะครับเนาะท่านผู้ชม เขามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพชรพารวยนะครับเด้อ ให้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ เพื่อเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเขาไปรับเขาไปชมน้ำกัน โค้งสุดท้ายแล้ว
คาถา <coughs> จินดามณีเรียกทรัพย์ทุ่มมิตรเรียกเงินเรียกคำมันดีค้าขายนี่บ่ต้องห่วงเลยใส่กระเป๋าเงินกระเป๋าคำ
ครับ อ๋อ
ค้าขายตัวนี้แห้ง
ขั้นค้าขายก็ดีเห็นบ่ครับ
ค้าขายนี่แห้งเลยอันดับหนึ่ง
อ๋อครับ
อันดับหนึ่งเลยค้าขายนี่ลูกศิษย์ซุ่มไปต่างประเทศซุ่มไปนวดไปหยังไว้เขาหมานเขาสั่งเอาไว้ซั่น
อ๋อครับ
เขาสั่ง มันยากนำโควิดนี่แหละคนไปนู่นนั่น
ครับแม่นอยู่ครับ
โควิดบาดนี้เงินค้ำมันก็เลยบ่ได้เฮ็ดการเฮ็ดงาน ตัวมื้อนึงเงินห่วย <coughs> บ่ไปหลายเด้ แค่เงินตัว แค่เงิน
อืมครับ เดี๋ยวถ้าถามมึงกันครับ เอาแต่อันมื้อนี้ก็เอาแต่ตัวเลขกับท่านผู้ชมนั่นล่ะครับเนาะครับเนาะโค้งสุดท้ายล่ะ
แม่น คุยกันซะก่อน
อ่าครับต้องคุยกันก่อน
คุยกันซะก่อนก็ได้
เลขก็ได้905เนาะครับเนาะ เลขล่างก็31เนาะครับท่านผู้ชมไปพิจารณาเบิ่ง ให้เป็นแนวทาง เลขธูปก็ตรงกันเนาะครับอาจารย์เนาะ เลขธูปก็ตรงกัน ทายท่านผู้ชมมือนะครับ 013 เข้ากันกับเลขกันนะเนาะปู่เนาะเนาะครับเนาะ
เอาขันน้ำมนต์ที่
ครับ เข้ากันกับเลขขันน้ำมนต์
ผู้ว่าสิสวดสามตัวเด้
ครับ
สวดแล้วมันบ่หยุด
โอ้มันบ่หยุดติครับ
มันบ่หยุดมันยังไหลอยู่
โอ้ครับ
จุเทียสิออกมาสามตัวสิหยุดเลย
โอ้ครับ
หยุดเทียนสิหยุดลงของเก่าบ่ไป
แต่ว่างวด456นี่มันหยุดแมันบ่ครับ
หยุด <coughs> 4 5 6ออกมา4มา5มา6
ครับ
หยดลงไปนี่เทียนยุ่งเก่าหยดลงสิยุ่งสิยุ่งเป็นยุ่งของเก่าเลยบ่ไป
โอ้ครับ
ตัวนี้หยดแล้วเทียนยังเลียนเลื่อนๆไป
แต่ว่างวดนี้เพิ่นให้ทั้งล่างพร้อม
แม่นก็เลยว่าเพิ่นปูให้ทั้งล่างทั้งบนบ่บน
ให้ล่าง ครับ
ศูนย์เด่นบนเนี่ย ศูนย์มาตั้งสองครั้งเนี่ย
ศูนย์ติ ศูนย์ตรงมา
มาตั้งสองครั้งเทียนหนึ่งตากออกแล้วศูนย์ตัวหนึ่ง
ครับ ครับกระศูนย์ตรงมาบนติครับ
เนี่ย คิดว่า
ครับครับ
พิจารณาเบิ่งนั่นละแนวทาง
พิจารณาเบิ่งเนาะครับเนาะ
ผู้คนไหนว่าจังซี่สิว่าจังได
อืมครับ ครับอืม เอาสันเนาะครับเนาะอ๋อครับ
ใส่ไก่เลย
โอ้ครับ งวดพวกนึงหัน ได้อัน456บ่ครับ
ไอ้456
โอ้งวดพวกนึงได้456เนาะครับเนาะ
หกลาง
โอ้มันก็เข้า56ล่างเนาะครับเนาะ
หกลาง ขันน้ำมนต์ในที่หก
อืม
วันนี้ตรวจได้ตั้งหาตัวคุณอ่ะ
โอ้งวดอันงวดนี่
เนี่ยแตว่าศูนย์อยู่บนก็เลยว่านั่นน่ะเทียนขันไว้นั่นตามตัวมันอยู่บน
โอ้ครับโอ้อันกันไว้เป็นเลขล่างเลขบนพร้อมบ่ครับ
เนี่ย
อันนี้ทำพิธีเมื่อคืนนี่บ่ครับ
เนี่ย
อันตัวนี้เด้ครับ อันนี้เป็นล่างบ่ครับนี่
นี่มันเป็นล่าง
อัน37บ่ครับ
เป็นหนึ่ง
เป็นหนึ่งบ่ครับ
หนึ่งเป็นเจ็ดคือว่าเป็นหนึ่งนั่นแหละ
หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ
หนึ่ง
หนึ่งหนึ่งก็ได้เจ็ดก็ได้
จุดถูกอะ
แต่ว่าสามจะมันงามเนาะครับเนาะ
เพราะมันขอจุดถูกมันดูมันไม่ถูก
ครับ
ไม่ถูก
อืม
ทางถูก
เป็น31เนาะครับเนาะ
เนี่ย
แต่ว่าอันนี้ก็ยังอันงามเถอะครับนี่
งามอยู่เลย
นี่ไหม ขั้นเบิ่งอันขั้นเบิ่งจังซี่นี่มันเป็นอัน95 905ที่เนาะครับเนาะ
เนี่ย
905ท่านผู้ชมเห็นตัวใดแคปหน้าจอมา คอมเมนต์มาได้เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเห็นตัวใดคอมเมนต์ได้ครับ 905แต่ว่าตัวอื่นก็บ่เป็นนี่เนาะครับเนาะ
บ่เปลี่ยน
ขั้นเป็นก็เป็นแต่ตัวนี้แหละเนาะครับ
อืม
ขั้นตัดเลนก็9060ก็ได้เนาะครับเนาะ ได้บ่ครับ
6050
ครับ60 90 50 65ครับ อันนี้บนเนาะครับเนาะ
บน
ล่างนี่เป็น31เนาะครับเนาะ
เนี่ย
31ก็ได้37ก็ได้เนาะครับเนาะเพราะว่า1กับ7มันตัวเดียวกัน
เออ นี่ครับ
ท่านผู้ชมพิจารณาเอาโค้งสุดท้ายละ แต่ว่าชัดงามดีครับ
มาจุดถูกในถังหน่อย
มันตรงกันอยู่บ่ครับก็เลขถูก ตรงกันอยู่บ่ครับ
เอออันนี้ก็มีนะครับ
มันโอ้มันตรงกันอยู่ตัวครับมันแม่น
เออตรงกันเขามาจุดตรงกันเป๊ะเลยว่ะ
มันศูนย์มัน013
013เขากู้คนก็จะให้ตัวนี้แหละ
อ๋อครับ ให้ตัวนี้ตัวเดียวเนาะครับเนาะ
นี่เนี่ยตัวนี้ว่ากู้ว่า
โอ้มัน โอ้ครับ ตรงกันคักตัวนี้แม่
ตรงกันคักเลย เป๊ะเลย
เลขทูปกับ013เนาะ แสดงว่าอาจารย์หัวตะเฮ็ดตัวนี้บ่ครับ
เนี่ย
เพราะว่าผมมาอันมื้อนั้นบ่มีเนี่ย
บ่ได้เฮ็ด
หัวตะเฮ็ดมื้อคืนเนาะครับเนาะทำพิธีมื้อคืนนี่
ใกล้มือเรียกว่ามันจะแม่น
โอ้ครับ มันจังบ่เครียดเนาะครับเนาะ
บ่เคลื่อน
ครับ ท่านผู้ชมมาเป็นแนวทางเนาะครับอาจารย์เนาะ ให้เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเบิ่ง
หน้าเบิ่ง
โค้งสุดท้ายแล้วเด้ งวดบางหนึ่งหันการ งวดบางหนึ่งมันก็งวดบางหนึ่งก็มี4เด้ครับ
456
งวดบางหนึ่งมี4มี5มี6
56
เลขก็ออก56ตรงๆเลยตัวนี้ครับ อาจารย์ได้เขียนไว้แล้วบ่ครับมัน
ว่าแล้วก็ซุ่มเก่านั่นแหละเขียนไว้
ว่า อันนั้นเลขนิมิต
เออเลข
บ่เลขอันอยู่ขันน้ำมนต์ไหมครับ
บ่เขียนแล้ว
บ่เขียน
เออเบิ่งหมดเลย
อันเบิ่งเอาเลยบ่ครับ
เบิ่งหมดเลย
แต่ว่าเลขงามเนาะครับเนาะ งามขนาด31เนี่ย
เขาซื้อลอตเตอรี่หลายอ่ะตามหนึ่ง
อืมครับ
ว่าเขาก็ซื้อลอตเตอรี่ หาซื้อบ่ได้แล้วมันหมดเลยเนี่ย ลอตเตอรี่
แต่ว่าส่วน905นี่งามเนาะครับเนาะ
แม่น
905ก็ได้605ก็ได้เนาะครับเนาะ
เลขบ่มักของเราเลขมันออกคนบ่มักของกันเลย
แม่นอยู่ครับ
ถ้าใส่ใกล้ๆเลย
โอ้ครับ งวดบางนึงหัน ได้อัน456บ่ครับ
ไอ้456
โอ้งวดบางนึงได้456เนาะครับเนาะ
56ล่าง
โอ้มันก็เข้า56ล่างเนาะครับเนาะ
ขันน้ำมนต์ เอา56ล่างขันน้ำมนต์ใน456วันนี้ตรวจได้ตั้ง5ตัวพุ่นน่ะ
โอ้งวดอันงวดนี่
เนี่ยแต่ว่าศูนย์อยู่บนก็เลยว่านั่นน่ะเทียนขันไว้นั่นตามตัวมันอยู่บน
โอ้ครับโอ้อันกันไว้เป็นเลขล่างเลขบนพร้อมบ่ครับ
แม่น
อันนี้ทำพิธีเมื่อคืนนี่บ่ครับ
แม่น
อันตัวนี้เด้ครับอันนี้เป็นล่างบ่ครับนี่
นี่มันเป็นล่าง
อัน37บ่ครับ
เป็นหนึ่ง
เป็น1บ่ครับ
เป็นหนึ่งเป็นเจ็ดคือว่าเป็นหนึ่งนั่นแหละ
หนึ่งกับ7ตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ
เออเป็นหนึ่ง
หนึ่งก็ได้7ก็ได้
จุดถูกอ่ะ
แต่ว่า3จะมันงามเนาะครับเนาะ
เขาไม่ขอจุดถูกมันดูมันไม่ถูก
ครับ
ไม่ถูก
อืม
ไม่ทางถูก
เป็น31เนาะครับเนาะ
เนี่ย
แต่ว่าอันนี้ก็ยังอันงามเถอะครับนี่
งามอยู่เลย
นี่ไหม ขั้นเบิ่งจังซี่นี่มันเป็นอัน95 905ที่เนาะครับเนาะ
เนี่ย
905ท่านผู้ชมเห็นตัวใดแคปหน้าจอมา คอมเมนต์มาได้เนาะครับเนาะท่านผู้ชมเห็นตัวใดคอมเมนต์ได้ครับ โอ้ย905แต่ว่าตัวอื่นก็บ่เป็นนี่เนาะครับเนาะ
ก็เปลี่ยน
ขั้นเป็นก็เป็นแต่ตัวนี้แหละเนาะครับ ขั้นตัดเลนก็ 90 60ก็ได้เนาะครับเนาะ
พิจารณาเอา
ได้บ่ครับ
060 50
ครับ60 90 50
65 บน
65ครับอันนี้บนเนาะครับเนาะ
บน
ล่างนี่เป็น31เนาะครับเนาะ
แม่น
31ก็ได้37ก็ได้เนาะครับเนาะเพราะว่า1กับ7มันตัวเดียวกัน
เออ นี่ครับ
ท่านผู้ชมพิจารณาเอาโค้งสุดท้ายละ แต่ว่าชัดงามดีครับ
มันจุดถูกในถังหน่อย
มันตรงกันอยู่บ่ครับกับเลขธูป
ตรงกัน
ตรงกันอยู่บ่ครับ
เออท่านดีก็บุญยังไง
มันโอ้มันตรงกันอยู่ตัวครับมันแม่
เออตรงกันเขามาจุดตรงกันเป๊ะเลยว่ะ
มันศูนย์มัน013
เออ 013เขาปูคนก็จะให้ตัวนี้แหละ
อ๋อครับ
ตรงกัน
ให้ตัวนี้ตัวเดียวเนาะครับเนาะ
ตัวนี้เนี่ยตัวนี้ว่าจับปูว่า
โอ้มัน โอ้ครับ ตรงกันคักตัวนี้แม่
ตรงกันคักเลย เป๊ะเลย
เลขธูปกับ013เนาะ แสดงว่าอาจารย์หัวตาเฮ็ดตัวนี้บ่ครับ
เนี่ย
เพราะว่าผมมาอั่นมื้อนั้นบ่มีเนี่ย
บ่ได้เฮ็ด
หัวตาเฮ็ดมื้อคืนเนาะครับเนาะ
เฮ็ดมันขึ้น
ทำพิธีมื้อคืนนี่
ใกล้มือเรียงออกมันจะแม่น
โอ้ครับมันจังบ่เครียดเนาะครับเนาะ
จังบ่เคลื่อน
อืมครับ ท่านผู้ชมมาเป็นแนวทางเนาะครับอาจารย์เนาะ
นะครับ
ให้เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเบิ่ง
หน้าเบิ่ง
โค้งสุดท้ายแล้วเด้ งวดบางหนึงหันการ งวดบางหนึงมันก็งวดบางหนึงก็มี4เด้ครับ
456
งวดบางหนึงมี4มี5มี6
56
เลขก็ออก56ตรงๆเลยตัวนี้ครับ อาจารย์ได้เขียนไว้แล้วบ่ครับมัน
บ่แล้วก็ซุ่มเก่านั่นแหละเขียนไว้
โอ้ อันนั้นเลขนิมิต
เออเลข
บ่เลขอันอยู่ขันน้ำมนต์ไหมครับ
บ่เขียนแล้ว
บ่เขียน
เออเบิ่งหมดเลย
อันเบิ่งเอาเลยบ่ครับ
เบิ่งหมดเลย
แต่ว่าเลขงามเนาะครับเนาะ งามขนาด31เนี่ย
เขาซื้อลอตเตอรี่หลายอะตามหนึ่ง
อืมครับ
ว่าเขาก็ซื้อลอตเตอรี่ หาซื้อบ่ได้แล้วมันหมดแล้วเนี่ย ลอตเตอรี่
แต่ว่าส่วน905นี่งามเนาะครับเนาะ
แม่น
905ก็ได้605ก็ได้เนาะครับเนาะ
เลขบ่มักของเลขมันออกคนบ่มัก
แม่นอยู่ครับ
เลขมักมันบ่
แม่นอยู่ครับ
เลขคนบ่มักมันออก ศูนย์มาบนล่ะมีเม็ดเดียว
ครับ
มีเม็ดศูนย์อยู่บน
แต่ว่า0นี่05นี่งามเด้ครับหนามาเด้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เพจพารวยนะครับเด้อมีกำลังใจให้คลิปต่อไปเนาะครับเนาะ
เออ ตามผมเด้อ แนวทาง
ท่านผู้ชมโชคหมานสุขทุกคนนะครับเด้อคลิปนี้สวัสดีครับ